สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะครับวันนี้ผมจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย ทรูมูฟเอช นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสิบตัวนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และก่อนที่จะไปกดสมัครนะครับก็ไม่ควรมีเงินในซิมนะครับเผื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับ และหากพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ตตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ เน็ตตัวที่หนึ่งกดดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจัน สองดอกจันหนึ่งดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่สอง เน็ตตัวที่สองกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน สามสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตเล่นเฟซเล่นไลน์ฟรีนะครับ เน็ตตัวที่สาม เน็ตตัวที่สามกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน สอง ดอกจันสองสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่สี่ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจัน เก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานสามสิบวันนะครับเน็ตตัวที่ห้า เน็ตตัวที่ห้ากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน ห้าสองสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วห้าร้อย เอ็ม บี ระยะการใช้งานสามสิบวันนะครับเน็ตตัวที่หก เน็ตตัวที่หกกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน สามแปดศูนย์หกสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่เจ็ด เน็ตตัวที่เจ็ดกดดอกจันเก้าสี่ศูนย์ ดอกจัน สามศูนย์ เก้าเก้าสามสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่แปด เน็ตตัวที่แปดกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน เก้าสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้ สามสิบวันนะครับเน็ตตัวที่เก้า เน็ตตัวที่เก้ากดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน สามห้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานสามสิบวันนะครับเน็ตตัวที่สิบ เน็ตตัวที่สิบกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน ห้าห้าสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วห้ากิกระยะการใช้งาน ห้าวันนะครับ ก็ครบไปทั้งสิบตัวสิบรหัสแล้วนะครับ ก็ลองกดสมัครกันดูนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งสามารถ ใช้งานได้นะครับ ส่วนใครที่กดได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ